พบโลก
สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับพบกันในรายการพบโลกกับผมชัยชนะอิงคะวัตนะครับ ในช่วงเช้าวันนี้เราก็มีหลายเรื่องนะครับนำมาสนทนาท่านผู้ฟัง ก็เช่นเคยนะครับรายการของเราเป็นเรื่อง ระหว่างประเทศเรื่องต่างประเทศซึ่งวันนี้เนี่ย ก็ขอพาท่านผู้ฟังไปดูข้อสรุปบทสรุป ในเรื่องของความขัดแย้งระหว่างสหรัฐ กับรัสเซีย เรื่องนี้ถ้าเราจะมองในแง่ที่ว่าสหรัฐกับรัสเซียเป็น ปฏิปักษ์กันก็คงจะเห็นได้ว่า เป็นมานานแล้วตั้งแต่ช่วงสงครามเย็นนะฮะ แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยสถานการณ์โลกก็เปลี่ยนไปนับตั้งแต่ปี 1990 ก็ปรากฏว่ารัสเซียครึ่งเดิม เป็นสหภาพโซเวียตก็มีการเปลี่ยนแปลง ประเทศบริวารของรัสเซีย ได้แตกออกไปเป็นประเทศอิสระต่างๆ 15 ประเทศด้วยกันแต่ก็นั่นเป็นเหตุผลหนึ่งนะครับที่ผมนำมาเกริ่น ให้ท่านฟังได้รับทราบเพราะว่ามันจะเกี่ยวข้องกันกับเรื่องปัจจุบัน ก็มี ผู้วิจารณ์นะครับอยู่ในรัสเซียเองก็มองว่า จริงๆแล้วปูตินเนี่ยได้สร้างประโยชน์และก็สร้าง ให้รัสเซียเป็นที่สนใจ หรือกลับมาเหมือนกับมีพลังอีกครั้งหนึ่ง โดยเฉพาะ ผู้นำที่ ท่านคุณจำได้ก็คือ กอร์บาชอฟซึ่ง ยอมจำนนถ้าพูดอย่างนี้นะครับก็คือมีการเปลี่ยนแปลงในปี 1990 89 90 ในยุคสมัยบุช ผู้พ่อนะครับจอร์จบุช ซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็มี นักวิชาการอเมริกันหลายคน ออกมาเขียนบอกว่าลัทธิคอมมิวนิสต์สังคมนิยมเนี่ยไปไม่รอดแน่นอน นะครับคนหนึ่งที่ผมพอจะจำได้ ก็คือนายฟรานซิส ฟุกุยาม่าซึ่งเป็น นักวิชาการ ทางด้านรัฐศาสตร์นะครับอยู่ที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดเป็นคนญี่ปุ่นแต่ว่าก็ เติบโตอยู่ในสหรัฐอเมริกาแล้วก็เป็นนักวิชาการอยู่ที่นั่น นะฮะเป็นอาจารย์สอนที่นั่น ฟุกุยาม่าก็เขียนบทความชิ้นหนึ่ง นะฮะก็มีการอ้างอิงไปทั่วโลกเลยในหมู่ สายสังคมศาสตร์และนักวิชาการทางด้านรัฐศาสตร์ บทความชิ้นนั้นก็ชื่อว่ายุคสิ้นสุดของ อุดมการณ์นะครับ หรือยุคสิ้นสุดของประวัติศาสตร์เขาใช้ The End of History ก็คือประวัติศาสตร์สังคมนิยม ฉะนั้นในช่วงปีนั้นเราก็ต้องยอมรับว่ากอร์บาชอฟซึ่งเป็นผู้นำ รัสเซีย ก็กลายเป็นผู้นำที่คนรัสเซียก็มองว่า ด้วยความเข้าใจนะครับว่ากอร์บาชอฟยุติบทบาท ในการเข้าแข่งขันในช่วงสงครามเย็นก็เพราะประเทศ ยากจนย่ำแย่ ที่ผม นำท่านฟังไปดูในประวัติศาสตร์สักนิดหนึ่งก็เพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ย รัสเซียก็มีการเปลี่ยนแปลงประธานาธิบดีหลายคน โดยเฉพาะยิ่ง หลายท่านคงจะจำได้ถึงเยลซินนะครับและช่วงที่เยลซินขึ้นมานั่นแหละก็เป็นช่วงที่ ปูติน ได้รับการแต่งตั้งขึ้นมาทำหน้าที่ ในการที่จะเป็น พูดง่ายทำหน้าที่ในการช่วยเหลือ เยลซิน ตั้งแต่วันนั้นถึงปัจจุบันปูตินมีการเปลี่ยนแปลงนะครับมีการ ขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีมีการเลือกตั้งได้เป็นประธานาธิบดีและหลังจากนั้นก็กลับไปเป็นนายกรัฐมนตรี โดยให้ เมดเวเดฟขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีอันนั้นก็เป็นเรื่องที่ว่า วันนี้เยลซินวันนี้กอร์บาชอฟนี่ก็ออกมา <coughs> พูดทำนองว่า จริงๆแล้วเนี่ย ปูตินเอง ได้ทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติมากนะครับครั้งนี้เพราะว่าหลายคนก็มองว่าปูตินกำลังสร้างสงครามหรือเปล่า แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยกอร์บาชอฟก็มองว่าปูตินทำถูกแล้วทั้งที่ประมาณ2 ปีที่แล้วเนี่ยกอร์บาชอฟก็ออกมาเหมือนตำหนิปูตินว่าทำตัวเป็น นักเผด็จการ นะครับเราลองไปดูความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับรัสเซีย ก็ดูว่าจะแย่ลงแต่วันนี้ก็มีการโทรศัพท์ต่อสายพูดจากันมาแล้วนะครับ ผมพาท่านฟังย้อนไปดูเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับรัสเซียนิดหนึ่ง ก็ประมาณ15 ปีมาแล้วนะครับที่ประธานาธิบดีสหรัฐมองปูติน ในมิติต่างๆนะครับ ส่วนใหญ่ก็มองในแง่ลบบางคนก็ ดูเหมือนว่า ก็สนิทสนมกับปูตินในช่วงแรก แต่หลังจากนั้นหลายคนก็ส่ายหัวทีเดียว ประธานาธิบดีสหรัฐมองปูตินว่าเป็นอดีตผู้นำ KGB อันนี้เป็นเรื่องแรกก็คือว่า KGB เป็นหน่วยในเรื่องของการดูแลความมั่นคงของรัสเซียก็คล้ายๆ CIA นะครับ แล้วก็มองปูตินว่ามีแต่เรื่องของการที่จะ เห็นสหรัฐเป็นศัตรูหรือเป็นปฏิปักษ์ ประธานาธิบดีบางคนของสหรัฐก็มองว่าปูตินเป็นพวก เขาใช้คำว่า pragmatist ก็คือพวกนักปฏิบัตินักนิยมคือ เรื่องในลักษณะของการมีความคิดอะไรพวกนี้ไม่ค่อยมี การมองว่าเป็น pragmatist ก็หมายว่าปูตินก็เป็นพวก สายข้าราชการที่ ถูกใช้งานมาเยอะ ฉะนั้นพอมาเป็นผู้นำก็จะมี พูดไม่ค่อยเป็นอะไรทำนองนั้นนะครับ ก็มีประธานาธิบดีหลายคนนะครับอันนี้เป็น ที่วิพากษ์วิจารณ์กันอยู่ยกตัวอย่างคนแรกเนี่ย บิลคลินตันเป็นประธานาธิบดีคนแรกที่ พยายามสร้างความสัมพันธ์กับปูตินนะครั้งแรกก็สร้างความสัมพันธ์กับเยลซินก่อนต่อมาเยลซินก็ตั้งปูตินขึ้นมาในปี 2000 ปี 2000 ที่มีการเลือกตั้งประธานาธิบดีแล้วก็ประธานาธิบดีบุชได้ขึ้นมาในปีนั้นนะครับคลินตันโทรไปแสดงความยินดีกับปูตินหลังจากที่เขาได้รับตำแหน่ง โดย ประธานาธิบดีเยลซิน ได้ให้ตำแหน่งนั้นกับเขาเนี่ย แล้วหลังจากนั้นเนี่ยคลินตันก็ออกมาบ่นๆเหมือนกับว่า ปูตินเป็นคนค่อนข้างชาเย็นนะครับ แล้วก็ หลังจากปี 2000 เนี่ยยุคสมัยประธานาธิบดีบุชเนี่ย จริงๆก็ ดูท่าจะบุช คบหาสมาคมกับปูตินได้ดีนะครับมีการ เชื้อเชิญให้ปูตินไปที่ไร่ครอฟอร์ดในเท็กซัส ซึ่งเป็นเหมือนกับเป็นบ้านส่วนตัวของประธานาธิบดี ก็ดูเหมือนว่าจะดีแต่ท้ายสุดบุชก็ออกมาบอกว่า วิจารณ์นะครับบอก ประธานาธิบดีปูตินนี่เป็นมนุษย์ที่ชาเย็นมากคนหนึ่ง เขาก็ใช้ภาษาแบบคาวบอยเขานะครับเขาใช้ one cold douche ซึ่งคำว่า douche เนี่ยมันเป็นภาษา ในแบบลักษณะภาษาพูดของอเมริกันนะครับ ก็มองนะว่าโอ้คนนี้เป็นมนุษย์เย็นชาเหลือเกิน ถ้าจะดูไปปูตินก็เป็นคนแรกนะที่โทรหาบุชหลังจาก 9/11 คงจำได้ว่าบุชขึ้นมาในปี 2000 2001 ก็เจอ ปัญหาเรื่องตึก World Trade เรื่องของ การที่มีเหตุการณ์ 9/11 ในสหรัฐเนี่ย ปูตินเป็นคนแรกที่โทรเข้าไปนะครับแล้วก็เปิดทางให้บุช ในเรื่องของการทำสงครามในอัฟกานิสถานเพราะช่วงแรกก่อนที่อเมริกันจะมุ่งหน้าไปที่อิรักนั้น ก็มุ่งไปที่อัฟกานิสถานนะครับอันนี้ก็เป็นภาพใหญ่ๆเพื่อให้เห็นพอมาถึงยุคสมัยของบารักโอบามาเนี่ย ถ้าจะพูดไปบารักเองก็เป็นนักการทูตพอสมควร อยู่ในสายพิราบ แล้วก็จากตรงนี้นะครับเรื่องของเหตุการณ์ของไครเมีย จึงทำให้ประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาบารักโอบามาเนี่ยรู้สึก ไม่พอใจและมีการระดม พรรคพวก ใน EU ทั้งหมดเนี่ยเพื่อบอยคอตกับตัวประธานาธิบดีปูตินนะครับ แต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยลองไปดูผลสำรวจ คะแนนนิยมของบารักโอบามาในสหรัฐอเมริกาในเรื่องนี้นะครับ วิกฤตยูเครนเนี่ยก็ส่งผล ที่ทำให้คะแนนผู้นำของสหรัฐเนี่ย57% ซึ่งก็ถือว่าเกือบ60นะฮะไม่เห็นด้วยกับแนวทางของการแก้ไขปัญหาของบารักนะครับอันนี้เป็นผลสำรวจ ที่เกิดขึ้นภายในประเทศของสหรัฐเองนะครับเขาบอกว่า57%ไม่ชอบวิธีการ ในการที่โอบามา ดำเนินการกับเรื่องนี้นะครับ แล้วก็อีก54%นี่ก็ไม่ชอบ ปฏิกิริยาของนายโอบามาที่มีต่อรัสเซีย แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยก็ได้รับการสนับสนุนอย่างแข็งขันโดยชาวอเมริกัน9ใน10สนับสนุนในการคว่ำบาตรเพื่อตอบโต้รัสเซีย ฉะนั้นในเรื่องการทำโพลแล้วก็ดูช่วงเวลาด้วยนะครับเพราะว่าช่วงหลังก็ปรากฏว่าประธานาธิบดีบารักโอบามาก็ตีตื้นขึ้นมาเยอะทีเดียวเพราะว่า ทาง สหภาพยุโรปในการประชุม กันในเรื่องความมั่นคงที่กรุงเฮกเนี่ยนะครับ ก็ทำให้ ดูเหมือนว่าปูตินก็อ่อนลง ผลสำรวจของอเมริกันนะครับก็ชี้ต่อไปว่า1ใน3ของผู้ตอบแบบสอบถามเนี่ย ระบุพวกเขาไม่เห็นด้วยการให้เงินช่วยเหลือประเทศที่ตกเป็นเป้าของรัสเซีย นะครับประเทศเป็นเป้าของรัสเซียก็คือยูเครนนั่นแหละนะครับ ก็มีเพียง20%เท่านั้นเห็นชอบในเรื่องนี้เพราะอเมริกัน ก็ต้องเอาเงินไปช่วย ไม่อย่างนั้นเนี่ยรัสเซียก็มีเงินมากมายพอสมควรในการที่จะช่วยยูเครน ก็ต่อสู้กันอยู่นะครับในเรื่องอย่างนี้ ฉะนั้นหลังการประชุมแล้วก็รู้สึกว่า ทาง หลายประเทศในสหภาพยุโรปก็ให้การสนับสนุน ถ้าลองไปดูใน ท่าทีของจีนบ้างนะครับ จริงๆวิกฤตยูเครนขณะนี้เนี่ย ก็ มี กำลังดึงให้จีนเนี่ยได้เข้ามาอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องเลือก เพราะว่าจีนเองในช่วงหลังนี้ก็เป็น ประเทศหนึ่งประเทศสองระบบซึ่งก็ ถือเป็นคู่ค้าที่สำคัญของหลายๆประเทศในโลกทีเดียว โดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาก็ถือเป็นตลาดใหญ่ นะฮะ แต่ว่าโดยนโยบายลึกๆแล้วเนี่ยจีนก็ มีแนวนโยบายว่าไม่แทรกแซงกิจการภายในของประเทศอื่น อันนี้เป็นหลักการนโยบายต่างประเทศของจีนมานานแล้วนะครับหลายทศวรรษทีเดียว จีนก็พยายามหลีกเลี่ยงความขัดแย้งในต่างประเทศ ซึ่งความขัดแย้งที่ว่าเนี่ยก็รวมทั้งถึงรัสเซียด้วยนะครับจริงๆจีนกับรัสเซีย เคย มีการกระทบกระทั่งกันในเรื่อง พรมแดนนะครับในหลายปีมาแล้ว ตั้งแต่ยุคสมัยที่อยู่ในช่วงสงครามเย็นด้วยกัน ด้วยซ้ำไปในทศวรรษที่ 1960 นะครับ นี่ในกรณีของยูเครนเนี่ยเราลองกลับมาดูอีกครั้งหนึ่งก็กลายเป็นปัญหาที่ทำให้จีนกระอักกระอ่วนใจ หลายอย่าง จีนอยู่ใน คณะมนตรีความมั่นคงนะครับแต่ว่าในเรื่องของการที่จะคว่ำบาตรรัสเซียจีนก็ไม่ออกเสียง ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าได้รับการสนับสนุนหรือว่าเป็นที่ชื่นชอบของรัสเซียโดยเฉพาะปูตินอย่างยิ่ง ถือว่าเป็นมิตรที่แท้จริงนะครับ จริงๆแล้วรัฐมนตรี ต่างประเทศของจีนก็ได้กล่าวย้ำในการแถลงในที่ประชุมสภาประชาชนแห่งชาติเนี่ย ว่า ทั้งสองเนี่ยมีความไว้วางใจสนับสนุนซึ่งกันและกัน ก็คือจีนและก็รัสเซียนะฮะ ในกรณีของวิกฤตไครเมียเนี่ยก็ถูกวิจารณ์จากสมาชิก สภาประชาชนที่มองชาติตะวันตกเป็นผู้รุกรานนะครับ แน่นอนนะครับจีนเป็น สังคมนิยมคอมมิวนิสต์ ผู้เชี่ยวชาญยุโรปตะวันออกของมหาวิทยาลัยประชาชนของจีน ท่านผู้นี้ชื่อเฉินซินหนิง ท่านก็ให้ทัศนะบอกว่าชาติตะวันตกที่นำโดยสหรัฐเนี่ยไม่ต้องการให้โลกมีความสงบสุข คือพยายามที่จะแหย่ที่นู่นที่นี่เพื่อให้เกิดความขัดแย้ง อันนี้เป็นมุมมองของนักวิชาการของจีนนะ แล้วก็บอกว่าสหรัฐเองแทรกแซงกิจการในประชาคมโลก ในกรณีของยูเครนเนี่ย ทำให้เกิดความไม่สงบสุขและวุ่นวายอันนี้เป็นการมองในเชิงยุทธศาสตร์ของจีนนะครับ ที่เราลองมาดูนะครับว่าจีนมีเหตุผลอย่างไร ผมก็ ขอเรียนสรุปกับท่านฟัง 3-4 ประเด็นด้วยกัน ในประเด็นที่หนึ่งเนี่ยเราก็เห็นได้ว่า จีนเองสนับสนุนรัสเซีย 100% ก็ดูเหมือนว่า จะตะกิดตะขวงใจ เรื่องที่สำคัญก็คือจีนเป็นประเทศใหญ่นะครับประชากรนับพันล้านแล้วก็จีนมีปัญหาชนกลุ่มน้อยเนี่ย มากมาย เรื่องของทิเบตก็ยังเป็นปัญหา นะครับ ได้ยินได้ฟังอยู่เสมอ เห็นได้ว่าทะไลลามะเดินทางไปสหรัฐอเมริกาเมื่อไม่นานมานี้นะครับ ทางรัฐบาลจีนก็ไม่พอใจอย่างยิ่ง เพราะถือว่าทะไลลามะเป็นขบฏกับเรื่องกรณีของทิเบต เรื่องของไต้หวันก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะครับ ที่จีนมองว่าไต้หวัน เป็นเหมือนกับ ลูกที่เกเรของจีน ซึ่งขณะนี้จีนก็พยายามที่จะสร้างความสัมพันธ์อันดีเพื่อดึงไต้หวันกลับมาอยู่กับจีนอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าเรื่องกรณีไต้หวันเมื่อ 2 เดือนที่แล้วเนี่ย รัฐบาลจีนกับรัฐบาลไต้หวัน ก็มีการพบปะกันที่กรุงปักกิ่ง ก็เป็น นิมิตหมายค่อนข้างในเชิงบวกนะครับแต่ว่าในไต้หวันเองก็มี ชาวไต้หวันที่ไม่เห็นด้วยกับการรวมกับจีน อยู่นะครับโดยเฉพาะพรรคก๊กมินตั๋งอันนั้นก็จะเห็นได้อยู่ประจำ ที่เราถ้าเรามองดูในประเด็นที่สองเนี่ย ประเด็นแรกก็คือปัญหาเรื่องการแยกตัวด้วยนะ ประเด็นที่สองนี่ก็คือการแยกดินแดนเนี่ย จะเห็นได้ว่าจีนเองก็หวั่นไหวกับเรื่องพวกนี้ เพราะว่าถ้าพูดไปยูเครนเนี่ยก็ถือว่าเป็นประเทศที่อยู่กับ สหภาพโซเวียตมาก่อน ยูเครนเป็นอิสระในปี 1991 นะครับหลังจากที่กอร์บาชอฟ ได้ ยอมจำนนและเปลี่ยนแปลงมี 15 ประเทศที่แยกตัวออกไปยูเครนก็เป็นประเทศหนึ่ง นะครับฉะนั้นจีนเองก็ อ่อนไหวต่อเรื่องการแยกดินแดนไม่ว่าจะ แถวอุยเก๋อหรือว่ากรณีของ ทิเบตไต้หวัน แม้แต่เกาะฮ่องกงเองจีนเองก็ถึงแม้จะมี เรื่องของ อาจจะเรียกว่าเป็น basic law หรือว่าธรรมนูญการปกครองของไต้หวันของฮ่องกงนะครับแต่ว่า เราก็จะเห็นข่าวอยู่เสมอ ว่าชาวฮ่องกงเองก็ไม่ค่อยพอใจมากมายกับรัฐบาลที่แผ่นดินใหญ่นะครับ ในประเด็นที่3เนี่ยเรื่องของอุดมการณ์เนี่ยคงจะหนีไม่พ้น ถึงแม้ว่าวันนี้เนี่ย รัสเซียเองจะเปลี่ยน การเมืองการปกครองมาเป็นแนว ของ ประชาธิปไตยมีการเลือกตั้งมีรัฐธรรมนูญอะไรต่างๆแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เป็นข้อสังเกตคือว่าพรรคคอมมิวนิสต์ของ รัสเซียเองก็ยังมีบทบาทสำคัญในสภาดูมา ก็เราไม่มีวันรู้ได้นะครับวันใดวันหนึ่งเมื่อพรรคคอมมิวนิสต์ได้คะแนนนิยมมากๆจากภาคประชาชนก็อาจจะ ตีกลับออกไปอีกนะครับ คอมมิวนิสต์ในยุโรป ก็มีการเปลี่ยนแปลง เพราะว่าปัจจุบันก็ใช้กระบวนการการต่อสู้ทางรัฐสภา มีหลายประเทศนะครับที่มีพรรคคอมมิวนิสต์อยู่ไม่ว่าจะเป็นอิตาลีฝรั่งเศส นะครับหรือว่า โปแลนด์ ขออภัยนะครับอย่างกรณีของ โปรตุเกส หรือแม้แต่สเปนนะครับฉะนั้นเรื่องต่างเหล่านี้ก็เป็นประเด็นที่อ่อนไหวสำหรับกรณีของจีน สุดท้ายก็คงเป็นเรื่องของดุลอำนาจนะครับเพราะว่า ท่านผู้นำของจีนหลายท่านรวมทั้งแนวนโยบายทางด้านอุดมการณ์ก็มองว่า โลกใบนี้ต้องสร้างดุล ไม่มีทางที่จะปล่อยให้ประเทศมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกาเนี่ย เติบโตขึ้นไปได้นะครับ อันนี้ก็เป็นภาพใหญ่ๆที่ให้ท่านฟังได้เห็นว่า จีนมองอย่างไร กับกรณีของเหตุการณ์ที่ยูเครน ก็มีประธานร่วมมูลนิธินโยบายของจีน อันนี้เป็นขบวนเป็นนักวิชาการอเมริกันนะครับท่านชื่อชาล ฟรีแมนเนี่ย เขาบอกว่าวิกฤตครั้งนี้ค่อนข้างซับซ้อน เราคิดว่าจีนอาจจะทำหน้าที่เป็นตัวกลาง ในการห้ามปราม รัสเซียอยู่ก็ได้นะครับซึ่งก็จะเห็นได้ว่า เมื่อขณะที่ผมรายงานท่านฟังอยู่นี้เนี่ย ในช่วง วันที่ผ่านมา ก็ปรากฏว่ามีการต่อสาย ตรงนะครับระหว่าง ประธานาธิบดีปูตินกับบารักโอบามา แล้วก็ปูตินก็ให้สัญญาว่า เขาจะไม่เข้าไปครอบงำยูเครน นั่นก็หมายความว่าท่าทีของ รัสเซียก็อ่อนลง เรื่องของการบอยคอตต่างๆก็น่าจะค่อยๆปล่อยตัวลงไปนะครับ เพราะว่าสถานการณ์ตรงนี้เนี่ยจีนมองว่า จีนก็คงต่อสายพูดคุยกับปูตินด้วยนะครับโดยเฉพาะ มองว่าเรื่องของกฎหมายระหว่างประเทศนั้นก็เป็น เรื่องที่สำคัญ ที่ประเทศต่างๆก็ต้องเคารพและก็ยอมรับกัน ใน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของจีนนะครับในเฉินกัง ก็เน้นว่าจีนยึดมั่นในท่าทีของตัวเองต่อประเด็นปัญหายูเครนฉะนั้นจุดยืนตรงนี้เราก็ต้องยอมรับว่าจีนมีส่วนนะครับสำคัญ ในการที่จะ เชื่อมต่อกับ รัสเซียพอสมควรโดยเฉพาะยิ่งเรื่องที่ค่อนข้างอ่อนไหวอย่างเช่นทุกวันนี้นะครับ ฉะนั้นเรื่องของยูเครนตอนนี้ก็ ค่อนข้างจะ อาจจะยุติลงไปนะฮะแต่ว่าอย่างไรก็ตาม เรื่องนี้ก็เป็นอย่างน้อยประวัติศาสตร์สั้นๆ ระหว่างประเทศมหาอำนาจสหรัฐอเมริกาแล้วก็รัสเซียนะครับ ลองไปดูความสัมพันธ์ระหว่างอเมริกันกับ จีนบ้าง เราก็จะเห็นได้ว่าช่วงหลังนะครับ เรื่องของภูมิภาคแถบแปซิฟิก อเมริกันก็มีการเปลี่ยนแปลงท่าที มีการคบค้าสมาคมกับประเทศใน เอเชียของเรามากขึ้น นะครับโดยเฉพาะมีฐาน กำลังที่ใกล้ชิดกับสหรัฐอเมริกาก็คือออสเตรเลีย ฉะนั้นเรื่องของการเปลี่ยนแปลง กองกำลังทางเรือของสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็เข้ามาทางนี้ซึ่งทำให้จีนเองก็ไม่พอใจนะครับ ฉะนั้นเมื่อ2 สัปดาห์ที่แล้วแล้วก็สัปดาห์ที่แล้วเนี่ย เราก็เห็นได้ว่า มีการเดินทางของสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งของสหรัฐ มิเชลโอบามานะครับ เป็นภารกิจสำคัญในเรื่องของนโยบายต่างประเทศทีเดียว ก็แน่นอนที่สุดนะครับเพราะว่าถ้าดูจากภาพดูจาก เรื่องของข่าวเนื้อข่าวเนี่ย เราก็เห็นได้ว่า เป็นการสร้างความสัมพันธ์รูปแบบใหม่ ของจีน และสหรัฐนะครับ มิเชลโอบามาเนี่ยก็เริ่มต้นภารกิจในการเดินทางเยือนจีน นับตั้งแต่ วันศุกร์ที่ 21 มีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ นี่เราก็ปลายเดือนแล้ว นางเผิงหลี่หยวนซึ่งเป็นสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งของจีนเธอผู้นี้มีความสามารถหลายด้านนะครับเป็นดารามาก่อนแล้วก็ มีบุคลิกภาพที่ค่อนข้างออกไปทางตะวันตกเป็นคนแบบสมัยใหม่ทำนองนั้นนะครับ ก็ให้การต้อนรับ สุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งของสหรัฐนะครับ บรรยากาศก็เต็มไปด้วยมิตรไมตรี เราก็เห็นได้ว่ามีการแลกเปลี่ยน โดยเฉพาะเรื่องการศึกษา วัฒนธรรมระหว่างชาติมหาอำนาจทั้งสองนะครับ ไม่มีการพูดถึงเรื่องของ การเมืองนะครับ หรือเรื่องสิทธิมนุษยชนต่างๆซึ่งอเมริกันชอบ เอาไปพาดพิงอยู่อย่างเช่นโจไบเดนเนี่ยเข้าไปในจีนก็มักจะพูดเรื่องพวกนี้ซึ่งทำให้ ทางจีนไม่พอใจ แต่ว่ามิเชลโอบามาเข้าไปครั้งนี้เนี่ย ดูเหมือนว่าได้คะแนนบวกเยอะทีเดียวนะครับ ทางจีนโดยเฉพาะสตรีหมายเลขหนึ่ง นะครับ ท่านภรรยาของท่านสีจิ้นผิงเนี่ย ก็พาไป มิเชลโอบามาไปเยือนชม นครต้องห้าม ซึ่งเคยเป็นพระราชวังที่ประทับของจักรพรรดิจีน นะครับ จริงๆแล้ว ภรรยาของโอบามามิเชลโอบามา ก็มีความสามารถนะครับเธอเองก็สำเร็จ การศึกษาจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดทางด้านกฎหมาย ปัจจุบันเธอก็มีอาชีพของเธอเป็นทนายความอยู่ด้วย ก็เธอไปครั้งนี้ก็ รู้ จิตวิทยารู้วิธีการในการเชื่อมต่อความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศนะครับ ทางจีนก็พาไปเยี่ยมชมกิจการมหาวิทยาลัยครู ที่ปักกิ่ง แล้วก็จริงๆ มิเชลโอบามาก็ ไปตีปิงปองอยู่ด้วยนะครับ ก็พยายามเธอเองก็รำมวยจีนด้วย ได้พบปะกับ แล้วก็มีอยู่วันหนึ่งขณะที่ก็กำลัง เดินชมสวนอยู่นะครับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงท่านก็ปรากฏตัว ที่บ้านพักรับรองในกรุงปักกิ่ง บ้านนี้ชื่อภาษาจีนว่า เตี๋ยวอีไถนะครับซึ่งก็เป็น บ้านรับรองที่เอาไว้รับรองแขกเมือง ซึ่งถือเป็นแขกสำคัญของปักกิ่งทีเดียว นางเผิงหลี่หยวน ก็คือภรรยาของท่านสีจิ้นผิงก็กล่าวต้อนรับมิเชลโอบามานะครับมิเชลเธอก็พาบุตรสาวทั้งสองคนไป นะครับ ก็ ถือว่าครั้งนี้ประสบความสำเร็จ ในพิธีการต้อนรับเนี่ย ก็มีการกล่าวสุนทรพจน์นี่เป็นธรรมดาของจีนนะครับ เขาก็จะมีพิธีการตรงนี้สำคัญประธานาธิบดีสีจิ้นผิงก็อวยพรให้คณะของนางโอบามาเนี่ย ให้อยู่ในประเทศจีนอย่างมีความสุข นะครับ ระหว่างเยือนจีนก็ได้พบปะผู้นำ ก็ สีจิ้นผิงก็ได้ไปพบผู้นำของอเมริกัน ก็คือบารักโอบามาที่กรุงเฮกเนเธอร์แลนด์อย่างนี้เป็นต้นนะครับ วันนี้ก็ถือว่าความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับสหรัฐอเมริกาเนี่ย ค่อนข้างเป็นเชิงบวก แล้วก็ กลายเป็น ประเด็นที่ดูเหมือนว่าจะเชื่อมต่อให้ ความขัดแย้งระหว่าง รัสเซียกับ สหรัฐอเมริกาก็ดีขึ้นนะครับ ถ้าฟังใหญ่ได้ว่า ท้ายที่สุด ปูตินก็ยอมอ่อนลงไป ในเรื่องของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ยูเครนแล้วก็การที่เข้าไปยึด ไครเมียนั้น ก็ดูเหมือนว่าปูตินก็ค่อยๆอ่อนข้อลงก็ให้ไครเมียกลับไปเป็น เมืองที่เชื่อมต่อกับ ยูเครนต่อไปนะครับอันนี้ก็ถือเป็นเชิงบวกแต่ว่าเป็นการ เริ่มลองกำลังกันของสอง มหาอำนาจ นะครับ ถ้าฟังครับวันนี้เรื่องของ ความสัมพันธ์ระหว่างอเมริกาจีนแล้วก็รัสเซียก็นำมาฝากท่านฟังเพียงเท่านี้นะครับ ผมชัยชนะอิงคะวัตขอลาท่านฟังไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
พบโลก